เฮ้ยหวัดดีวัยรุ่นนี่วันนี้เรามาอยู่กับเฮ้ยคือแบบว่าวันนี้พี่คิดแล้วคิดอีกนะครับน้องๆว่าวันนี้เราจะต้องอำลาสี่วาล์วลิงว่ะน้องๆบอกอะไร
เบาะมาแล้ว
เฮียอะไรเนี่ย
นี่
เฮียอะไรเนี่ย
ลายผ้าขาวม้า
วันนี้เดี๋ยวให้น้องๆเลือกก็เม้นกันมาถ้าไปเหลืองอ๋อยบวกหนึ่งถ้าไปดีมน้อยบวกสอง
อืม อ่า
อ่า
โอเค สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่กันก็มาอยู่กันในเว็บสุ่มร้อยยี่สิบห้าโซนนะพบนะทุกคน โอ้โห วันนี้ลิ้นพันเพราะว่าพี่ใส่ดีเทนเนอร์นะทุกคนแต่แบบวันนี้อะน้องๆถามมันว่าสมัครยังไงเข้ายังไงบางคนกดไปที่สมัครสมาชิก ถ้าคนที่เล่น Facebook อยู่แล้วไม่ต้องกดสมัครสมาชิกเลยทุกคนกดเข้าระบบตรงนี้เลยนี่เราเลื่อนลงมาข้างล่างนี่นี่จะเห็นเข้าระบบด้วย Facebook กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปยืนยันตรง Facebook แต่นี้พี่เคยเข้าแล้วไงเออก็คือง่ายมากๆใช้ Facebook Login ได้เลยไม่ต้องไปยุ่งยากไปกรอกอะไรเลยนะน้องๆก็เติมตังก็เติมที่นี่เลยนะทุกคนนี่เข้าไปเติมเงินผ่าน True Wallet หรือว่าธนาคารก็ได้แต่ True Wallet จะง่ายที่สุดนะพี่ว่ามันมันสะดวกที่สุดนะครับทุกคนก็อ่ะกลับกันมาวันนี้น้องๆท้าพี่มาเยอะเลยบอกว่าพี่เล่นเว็บเนี้ยด้วยเงินร้อยเดียวให้ดูนี่อ่ะร้อยเดียวนะนี่มุมนี้เห็นไหมร้อยเดียวจริงๆวันนี้พี่จะมาปั้นนี่เลยว่าจะสุ่มบิดนะทุกคนเพราะว่าเวลาเล่นได้แล้วมันจะเข้าไปที่เครดิตนะทุกคนอ่ะ จัดไปไม่รู้ร้อยเดียวจะรอดไหมคืนนี้ จะแก็บจะแก็บหรือมาเอาจะหนึ่งละ มามาถึงก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่นะอย่าไปยองดิ เนี่ยเวลาน้องๆปั่นไปเลยครับบางทีพี่ปั่นแบบเป็นสิบตาเฮ้ยนี่ไงเจ็ดโจมาแล้วห้าสิบบาท ห้าสิบบิตก็คือห้าสิบบาทนะครับน้องๆมาแล้วมาแล้วมาแล้วกำไรยี่สิบบาทแล้วเห็นปะกำไรยี่สิบเก้าบาท มาเด้ มาเด้ห้าทุจะเอาเฮ้ยห้าสิบเอ็ดโตอืมเจ้า มันต้องอย่างงี้ดิมันต้องอย่างงี้ดินี่กำไรหกสิบบาทแล้วจัดไปดิจัดไปจัดไป จัดไปจัดไปจัดไป จัดไปเอาหูครับแบบโอ้โหถ้าได้ห้าพันนี่เลิกเลยเฮ้ยห้าสิบบาทสามบาทติดแล้ว ได้แล้วเนี่ยวันนี้ก็ได้กำไรมาประมาณเนี่ยเก้าสิบหกบาทนะครับน้องๆเนี่ยดูดิลองมาเล่นกันดูนะครับผมกับเว็บสุ่มสมัครง่ายก็คือไม่ต้องใช้อะไรเลยเข้าผ่าน Facebook ง่ายดายนะทุกคนเพียงแค่นี้เองของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโซนไปหาไม่เจอพิมพ์ใน Google หนึ่งสองห้า Z O N E นะครับทุกคนไปลองดู
เฮ้ยหวัดดีวัยรุ่นนี่วันนี้เรามาอยู่กับเฮ้ยคือแบบว่าวันนี้พี่คิดแล้วคิดอีกนะครับน้องๆว่าวันนี้เราจะต้องอำลาสี่วาล์วลิงว่ะน้องๆคือแบบว่ามัน มันแรงเกินอะใน body ลิงคือแบบว่าร้อยเก้าสิบสองร้อยมันพี่ว่ามันเกินไปจริงๆนะแล้วตอนนี้ไอ้คันนี้มันมีเคล็ดลับมันมีความลับอยู่ไม่ใช่เคล็ดลับแบบความลับมันเป็นความลับของห้าเกียร์เดี๋ยววันนี้จะเราจะมาผ่าดูว่า step ข้างในเนี่ยมันยังดีหรือเปล่าแล้วก็ที่ไม่ได้ขี่เนี่ยลิงมันไม่มีเบาะคือตอนนี้เบาะส่งไปทำแบบโอ้โหป่าเฟรมมันเอาไปนาน
เฮ้ย
อะไรมาไหม
เบาะมาแล้ว
เบาะอะไร เฮียอะไรเนี่ย
นี่
เฮียอะไรเนี่ย
ลายผ้าขาวม้า
ผ้าขาวม้าไทย
ให้เลือกเลยชอบแบบไหน
เย็ดแม่แล้วอันนี้คือที่เราส่งไปทำด้วยกันใช่ไหม
ใช่สมรรถการบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่แบงค์เขาเป็นคนแนะนำ
คือของพี่แบงค์กับของแท้
ใช่
แล้วมันไม่มีมันมีแค่สีแดงใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็กล่าวว่าจะให้เหมือนนี้เหรอ
จะให้เหมือนคือเราเราเราจะไม่เอาสีแดงไงเราจะเอาสีตามรถก็ง่ายๆเลยอันเนี้ยเป็นสีดำ
เออ นี่สีดำ
อ่านี่ของป๋า
เอาแล้วเนี่ย
ของมึงนี่ไงเนี่ยแหละ
นี่แล้วมันเหลืองตรงไหนเนี่ย
มึงลองใส่ดูก่อน
เอาหงอยเลยเอา
น้องๆว่ามันเข้าไหมครับ
คิดมันได้ไหมเนี่ย
ได้เนี่ยแหละโอ้โหสวย เฮีย
ปวดหัว
แม่งได้เลย
โอ้ปวดหัวเลยพอพอพอ
อันนี้แหละได้
วันนี้เราจะมาย้ายเครื่องกันป่าย้ายเครื่องคันนี้
ย้ายไปไหน
บอก บอกเลยว่าจะย้ายไปจะให้น้องๆเลือกว่าสี่วาล์วเซตเนี้ยจะไปอยู่ในเหลืองอ่อยหรือว่าดีมน้อยดีเออ
เออ ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าเอาอยู่หลังอ่อยก็ได้มั้ง
เหลืองอ่อยคือ
โอ้ยแล้วลูกใหญ่ด้วยอ่ะขี้โกง
ใหญ่ตรงไหนใหญ่ตรงไหน
แปะชักแปะชักเจ็ดสี่วาล์ว
ก็เอาอุ้ยมันต่างกันที่นิดเดียวเอง
โอ้โห น้องๆครับที่ดูแล้วกันแบบว่าไม่ไม่ไหวกับผมจนแบบต้องต้องอัพแล้วอ่ะครับ
ยังไง โอ้ มันไม่ใช่ไม่ไหวตอนนี้คือแบบว่าคือเสียดายพอยกเครื่องนี้ลงมาแล้วมันไม่ได้ไปใช้อะไรไงคือเดี๋ยวลิงอ่ะผมจะกลับไปเป็น
เออ
ห้าแปด
เออ
ห้าเกียร์ด้วย
เย
รอบเนี้ย็เออโดดโดดนอนแบบรอบก่อนนี่เราสี่เกียร์โดดนอนห้าโลใช่ไหม
ดห้าเกียร์ด้วย อ๋อเออแล้วมันมันอยู่อ่ะ
ใส่ฮะ เรามีห้าแล้วเราโดดสิบโลเลยคราวเนี้ย
โอ้โหห้าโลยังพอทน
โดดไปยาวๆเลยคือแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องกลัวพังอ่ะเพราะว่าลูกเล็กมันไม่ต้องกลัวพังไง
เออจริงๆคือเหนียวมากนะห้าแปดชักชักหนึ่งจุดห้า
จริงแต่ ใช่แต่ตอนตอนที่เราขี่สี่วาล์วเราก็ยังเก่งๆกันอยู่นะเพราะว่าลิงแล้วก็ body
โหเราไม่ไหวอ่ะมันไม่เหมือนเวฟอ่ะ
body มันน่ากลัวนะลิงอ่ะน้องๆเหลืองอ๋อยเหรอ
ไปเอาไปใส่เหลืองอ๋อยไปเนี่ย อืม
น้องๆว่าไงคือแบบเหลืองอ๋อยน้องๆบอกว่าเห็นบ่อยแล้วไอ้นี่
แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ
ก็มีดีมไงดีมน้อย
เฮ้ยจะไปใส่ดีมานะ
เออแล้วโอ้โหแต่ดีมบอกเลยว่าทรงก็น่ากลัวเหมือนกันนะทรงดีม
โอ้โห อ๋อมันก็เหมือนเวฟอ่ะ
ฮะ
มันก็เหมือนเวฟ
โอ้โหไม่เหมือน
มันก็มีบังลมใช่ไหมน้องๆเออ
มีบางลมเหมือนกันแต่ดีมเบาะตรงตรงแบบตรงเป๊ะ
อ๋อ ตรงเป๊ะ
เออแล้วล้อมันจะรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่าอันนี้เอาแบบของเดิมเลยนะไม่ต้องแต่งนะนี่ก็เดี๋ยวรื้อดูข้างในก่อนเดี๋ยวให้น้องๆดูข้างในมันเป็นยังไงสภาพภายใน
อ๋อ ก็ปกติแหละไม่มีหรอก
เอ้ก็เช็คก่อน เราเราต้องเวลาเราจะรื้อไปไหนเราต้องเช็คก่อน
แล้วถ้าออกมาลูกติดอ่ะ ลูกมีรอยแบบเบรกเล็กน้อยอะไรเงี้ย
อ๋อเล็กน้อยก็ขาดอย่าพึ่งเราไม่เหงาหรอกเออ
เดี๋ยวกูขึ้นแม่งเลยดีกว่าว่ะ
ขึ้นอะไร
ขึ้นคันส้มไปเลยดีกว่าเนี่ย
ขึ้นทำไมไม่ต้อง
ว่าเดี๋ยวไม่ไหวไง
เฮ้ยขึ้นไม่ต้องขึ้น เดี๋ยวจะต้องหมุนก่อนเนี่ยอันนี้มันแน่นเดี๋ยวมาเปิดโชว์กันน้องๆ
<laughs>
เออ
เออ
เออใครขันวะ
เองอะไรขันอยู่คนเดียว
เฮ้ย ว้าอย่าว่าน้องๆคิดว่าจะไหวหรือเปล่าคือสเต็ปนี้อยู่กับลิงมันตอนนั้นลิงผมเท่าไหร่เองสามสิบแปดม้าสามสิบเก้าม้าอันนี้สี่สิบเอ็ดม้า
ไม่ใช่ อืม โอ้โห มันก็ไม่เหมือนกันนะมันลิงลิงกับลิงต้องเจอกับลิง
ฮะ เอาโอ้แล้วลิงแบบมันมันขี่ยากอ่ะมันจะยกอย่างเดียวเลยมันจะงัด
ชิบหายพากันลงหมดแล้วมั้งเนี่ยแล้วกูจะยกไปใส่เครื่องไหนยกไปใส่ยกไปใส่
จะงัด ไอ้เอ็น
ร้อยสิบเหรอ
ไอ้นี่แฟงก็ชวนเอาลูกเล็กขึ้นกลับเหมือนกัน
เอาอีกแล้วชิบหายแล้วกูจะยกเครื่องไปไว้ในเครื่องไว้รถไว้คันไหนเนี่ย
อะ ร้อยสิบอ่ะ <laughs> ร้อยสิบเรื่องร้อยยี่ห้าสี่วาว
เออ
เฮ้ยน้องๆเอาเปล่า
เฮ้ยได้ไหม
เออได้นะไอ้ที่ได้นะบอกเลยน้องเราก็หมุนให้มันคลายก่อน มาร์คไม่ต้องดู
ทำไมอะครับพี่เกมไม่ดูมาร์กเหรอครับ
ไม่ดูครับ
เฮ้ยอ้าว
อ้าว อ้าว
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาออกดูเลยต่อออกมาเลยเกมมามาแล้วมาแล้วเอาต่อออกมาเลยต่อออกมาก่อน
เฮ้ย ฮะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอย่าเซอร์ไพรส์นะไอ้สัส
เอาละครับผมทุกคนข้อขาดหรือเปล่าน้อง
อย่า อย่าว่ายังขี่อยู่เลยอย่าว่า
ไปขี่ตอนไหน
ฮะขี่อยู่ที่บ้านอยู่เลยอย่าแม่งหล่อนไปแล้วเนี่ยหล่อนนะเนี่ย
เอาออกเอาออกมาดูก่อนครับทุกคน
อันนี้อันนี้ฝาก็รู้สึกว่าอันนี้นี้วาวซิ่งนะก็ไม่น่ามีอะไรไม่น่ารั่วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ปอก
ติดป่ะ ไม่ติด
ลูกไม่ติดนะครับ
เขาเรียกว่าลอส
loss
สภาพนี้ลอสแต่ทำไมมันไปอยู่ข้างในเนี่ย
มันเมื่อกี้มันหมุนไม่ขึ้นเดี๋ยวเราแก้ฝั่งนี้เลยไหมล่ะ
ฉีก แกะเลยครับพี่แกะเลย
เชี่ยแม่งเอ้ยหลอนว่ะไอ้เหี้ยมันต้องมาลุ้นอะไรอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้เออใครอยากได้อะไรสี่วาล์วนี่ต้องไปที่ช่างวิทย์อย่างเดียวเลยบอกเลยว่าของครบของครบขาดทุกวัน
ใช่ ของมีเยอะ เออแต่ล้ำหน่อยครับทุกคน
ลำจัด
บอกว่าโอ้สนิทกันส่งข้อไปแป๊บเดียวนั่นแหละ
บอกอะไรฮะแล้วโอ้ยเหี่ยสองอาทิตย์ได้ขี่เลย อ่านี่
น้องๆน้องๆอาจจะไม่เห็นลิงพี่ครับแต่รอช่างวิทย์นะครับ
เล็งบ่าเฟรมเจอกันปีหน้าครับทุกคน โปรเจกต์ยาวโปรเจกต์ยาว วันนี้เป็นรายการจับเข่าคุยนะทุกคน ไอ้เชี่ยหลอนเลยเนี่ยหลอนอย่าเซอร์ไพรส์กูนะถ้าไม่งั้นนี่โปรเจกต์ยาวปีหน้าเหมือนกันเลยนะเนี่ยข้อหมดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
เออข้อท่อที่บ้านเราหมดแล้วเนี่ย
ไม่พี่มีข้อสแปรอยู่ตัวหนึ่งไง
ไม่เอาข้อมือสองอ่ะมันบางทีที่ป่าถอดออกมันมันไม่แรงไง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูขึ้นข้อใหม่ไอ้วีนแล้วถ้าสมมติว่ามันขาดขึ้นมา
เหงาดิตอนนี้อ่าเดี๋ยวจานไฟเป็นไงอุ้ยไม่เป็นรอยเลยเลยอุ้ยเป็นว่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เยเศษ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 
โอ้ เยอะเอาดิเอาออกมาดิ
ยี่หลอนไปหมดโอ้โหนิ้วแม่ง
แล้วมึงถามน้องเนี่ยสรุปจะไปจะไปอยู่คันไหนเนี่ย
นะ ตอนนี้เดี๋ยวให้น้องๆเลือกก็เม้นกันมาถ้าไปเหลืองอ๋อยบวกหนึ่งถ้าไปดีมน้อยบวกสอง
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าตอนนี้ น้องๆเราเอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่เป็นไรนี่หว่า โซ่ตก
เออโซโตกเฉยๆนะครับน้องๆเพราะว่าเรื่องข้อขาดเนี่ยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยขาดฝั่งนี้แล้วนะ
อืมสักไปขาด
ขาดขาดฝั่งไปขาดแค่แบบเล็บด้วยปลายเล็บไปขาดฝั่งนู้นฝั่งคัดแทน
อืม ไม่มันอยู่ที่เวทถ้าเวทกลมก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเวทเบี้ยว
เออ ทำเวทดีๆนะครับน้องๆบางคนกึงเวทนี่กึงไปเฉียงเฉียงก็ได้อะไรเงี้ยปกติที่ต้องตอกนะน้องๆแล้วก็ลูกโตนี่ทุกคนอันนี้จะเป็นสิ่งที่เปลืองมากสำหรับแรกๆที่ใครหาอยู่ก็คือให้ฟันมันครบเต็มๆนะเมื่อก่อนเราก็เอ๊ะใส่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกตาติดเป็นไงล่ะโอ้โหเบิกมาทียี่สิบสามสิบอันนะ
เบิก เปลี่ยนคันละสามคันคันละสามอัน
เปลี่ยนคันละสามสี่อันนะน้องๆก็ไม่น่ามีอะไรน่าจะแค่ตกเอ๊ะอะไรเดี๋ยวห้าแปดเราใส่นั่นได้นี่หว่าติดอะไร
เออ
ใส่ตัวกดโซ่โคตรทน
อ๋อ
เออเนี่ยต้องใช้ว่ะใช่ใช่นี่
ของ ของใครเนี่ย
ของ อะไรนะ พี ที เค Moto นี่
เออ
ต้องต้องจัดแล้วเนี่ยเห็นไหมแบบมันมันกดโซ่ไม่ดีไงโซ่อาจจะตกได้น้องๆเนี่ยตอนนี้โซ่พี่ตกเรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าน้องๆบอกอยากดูห้าเกียร์แล้วครับพี่
เนี่ย หลุดอยากดูห้าเกียร์เหรอ
เออ
โอ้โหห้าเกียร์มันเป็นไงใช่ไหม
ใช่ห้าเกียร์ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ห้าเกียร์แบบห้าเกียร์ราคามันเท่าไหร่บอกเข้าไปดิ
ทำไม ห้าเกียร์ปกติอะที่เขาใช้กันอะไรนะทากงทาเก
เออ เออ
อะไรเงี้ยสองสามหมื่น
เราไม่มีตังค์
เออสามพัน
เออ อันนี้ประมาณตกประมาณสามพันหนึ่งเจ็ด
สามอันนี้ถ้าซื้อหน้าร้านมันอยู่สี่ห้าพันแล้วตอนเนี้ย
สามพันหนึ่งเจ็ดสิบแปดมั้ง เอาเหรอ
อืมสี่ห้าพันอยู่นะ
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ราคาขึ้นเอาครีมหน่อยครับ
เอาแบบหน้าเด้งมาเอาหน้าเด้งมา
ฮะเอาหน้าเด้งหน้าใสไง
เอาเอางี้ดีกว่าไปเอาครีมเจ๊แพรดีกว่าครีมเจ๊แพรครีมเจ๊แพรใช้ดีมาก
หน้าไหนเงี้ยกู ตอนนี้เข้าสู่ช่วงขายของเต็มระบบ
เออบอกเลยว่าสบู่เป็นสบู่สบู่ใยกล้วยหน้าใสมากครับดูเลยอ่ะมึงเทียบหน้ากูดินะอ่ะเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยต้นตีนแล้วไอ้สัส
เอาเทียบหน้าไง
เอออย่าลืมไปสั่งซื้อได้เฮ้ย
เฮ้ยเว้ย
มึงตอบไม่ถูก
นี่ไงไม่ถูกอะไร
มึงเอาออกอีกฝั่งแล้วเหรอ
ฮะเออว่ะไอ้เหี้ยมันต้อง
ยังไม่ได้เอาอีกฝั่งออกเลยโอ้โห
ไม่ได้เปิดแม่งผิดด้าน
ทุกคนครับเขาเลย
หลอนไปหมดแล้วเอ้ยไม่เป็นไรเปิดก่อนเลยก็ได้เนี่ย
เปิดเลยก็ได้
ไม่ต้องถอดแล้วลูกโอ้ยฮ่ามาเก่งขาด
ไหน เปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเนี่ยมันต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว
เวน ดูมันดึงไอ้พวกใช้ความรุนแรง
แม่น้องๆต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติว่าประเก็นมันมัน
เกณฑ์ตีนเสื้อสำคัญนะครับน้องๆคือถ้ามันขาดติดเดียวเนี่ย
เออ ก็คือเปลี่ยนเลย
มันย้อยอ่ะก็เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยดีกว่าเบอร์แปดก็อันนี้แท้งนี้จะพอกโดยสอดจอนำมาวันนะครับ ใครที่สนใจก็ ไม่ต้องส่งมาหรอกครับ
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวนานครับ
เหี้ย
เพราะว่าพอกแท้งนี่หมดวันนะกันหัวกันยกกันทุกอย่าง แหมงลองบูทอะไรเยอะแยะหมดเลยเก็บให้เป็นสัดส่วนนะเดี๋ยวหาไม่เจอน้องๆ
อืมเราประกอบรถใหม่เราจำได้อยู่แล้ว เออ
ของเหลือประจำเลยนะประกอบรถใหม่นี่นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องมีครับตัวดูดแม่เหล็กตอกเลย
เดี๋ยวดิไม่ได้เอาน็อตออกเลย
เออได้ได้ได้เอาไดสตาร์ทออกก่อนตอนนี้ไดก็ก็ดูดีๆนะทุกคนก็เอาที่มันแรงๆเพราะว่าลูกโตอ่ะเราต้องขับแรงๆใช่โหก้านนี่อ๋อตอนนั้นตอนนั้นที่เรายังไม่ได้แก้เนาะก้านมันไหม้
ไม่งั้นเดี๋ยวได้ได้ได้เขียนสตาร์ท ใช่ เอาให้มาเด็ดตัวตอบ
ตอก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 จำก้านไว้ดีๆครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาบอกค่อยๆต่อ
อืมพอแล้ว นี่ลูกสวยใสไร้มลทินครับทุกคนแหวนไม่ติดแหวนลื่นๆโอเคผ่านแล้วก็ตอบมา เราจะเปิดเกียร์ให้ดูเลยแล้วกัน
น็อตยังไม่ออกเลย
นะเออน็อตก็ไม่เอาออกฝั่งคลัตช์ช่างแม่งแต่เดี๋ยวเปิดฝั่งคลัตช์มานี่หกเละเทะเลยนะ
น็อตน็อต ก็เปิดแต่นี่ให้ดูเกียร์ไปเลย
ให้ดูอย่างเดียวนะ
เออเพราะน้องๆมันสงสัยไงว่าเฮ้ยห้าเกียร์ลูกใหญ่มันวิ่งได้เปล่า
โอ้ ได้เปล่าวิ่งได้ครับแต่มันน่ากลัวครับเอา เอาไปโอ้ยทัดทัดท่า ตบนี้หน่อย อุ้ยเอาไอ้เหี้ย
รีบ รีบหลุดเอาเอาเดี๋ยวรีบหลุด
แป้นแป้นนั่น ไหน
เอาตัวดูดดิดูดดูดริมนี้ริมหลุด
ริมหลุดลงมาแล้วเอาริมออกมาก่อน นี่ริมเอาริมอ๋อริมจ่อยเฉยเลย ริมหลวมว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
หืม
เออริมดูดิ
อ้าวทำไม
ริมแม่งเปื่อย ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวขยับก่อนนะฮะอ๋อมันติดขาเกียร์เดี๋ยวต้องฝากต้องเปิดฝั่งคลัตช์ก่อนถึงจะง่ายผมว่า
แล้วก็ต่อมาเลยได้ไหมเหรอ
อืม
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้
เอาป่าฝากหยิบกล้องมาซูมให้น้องๆดูเลยแล้วกันแน่น้องๆดูเลยนี่คือห้าเกียร์ทาเกะกาวา
เย็บ ไหนไหนห้าเกียร์สเกลว่าเป็นไงของจริงเปล่า
นี่คือ เอ้าต้องเนี่ยชื่อห้าเกียร์ทาเกะกาวาเพราะว่ามันเก๊
ทาเกะ เออ
ทุกคนก็ถามว่าถ้าเหมือนไหมที่เราเทียบกันเหมือนเดะนะ
อืมใช่
อ่าแต่ก็ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหมตอนนี้คันนี้ยังไม่เจอเจอเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งจะรู้สึกขี่แล้วมันเดิดเดิดเดิดคือเหมือนอาการเหมือนลูกติดแต่ไม่ได้ติด
อืม แต่ไม่ติด เออ
เออคืออาการมาแค่เกียร์หนึ่งแล้วก็ในที่ป่าเคยเจอที่รีวิวก็มันเป็น
อ่า เออเกียร์มันตอบเอง
เกียร์กลับเอง
ใช่
ซัดแบบอ้าทื่นเลยอย่างเงี้ยโอ้น่ากลัวก็แต่อันนี้ยังไม่เจออันนี้คือมีอาการแค่เกียร์หนึ่งกับ
อืม อ่า
เกียร์ห้ารู้สึกว่าตอนนี้รถทำให้รถไล่ยากแรงเกียร์ห้าไม่พอเราก็ต้องมาไล่กำลังให้มันถึงรอบให้มันถึงก็ค่อนข้างเรียกว่าขี่ยากนิดนึงแต่ก็สนุกอยู่เตะลอยไปทันเกียร์สี่เลยแล้วกันจริงๆ
อืม <laughs>
บอกเลยเพราะว่าลูกโต step นี้นี่ก็เป็นเกียร์ห้าเกียร์เห็นไหมมีก้ามปูสามตัว
อ่า
ปกติมีสองตัวถูกไหมอ่าก็ประมาณนี้วันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนี่ผ่าให้ดูว่าห้าเกียร์เป็นแบบนี้แล้วโหวตกันมาเครื่องนี้แต่จะเป็นสี่เกียร์นะจะกลับไปเป็นสี่เกียร์จะใส่เหลืองอ๋อยหรือว่าจะเป็นดีมน้อยดีเออเห็นคิดถึงดีมน้อยก็เดี๋ยวจัดให้
ใช่ อ่า อืม
นะทุกคนโหวตกันมาใต้เม้นต์นี้เลยแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคันส้มๆนี่โดนแดกแน่นอน
เฮ้ยคันนี้
อ่ะ
เช็คอยู่เช็คอยู่
เออเช็คอีกแล้วเช็คเช็คบ่อยแล้วเกินนะเราเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยเอ
อ๋อ้
ย
เป็นอันนี้เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ใหญ่ข้อมูลหาข้อมูลไปเจอกันคลิปหน้าไปครับ
เอออาจารย์ใหญ่